ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องคุณผู้ชมนะครับไปติดตามนโยบายรัฐบาลที่พี่น้องกำลังให้ความสนใจนะครับ ติดตามได้จากคุณบีบุญศิริจึงจรัสทรัพย์ครับ
พบกับเรื่องเด่นเป็นกระแส บายบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์นะคะ วันนี้เรื่องเด่นเป็นกระแสจะพาทุกท่านไปติดตามกระแสเรื่องของการให้สัญชาติกับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ที่หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นการให้สัญชาติแรงงานต่างด้าวที่มาแย่งสิทธิ์คนไทย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามได้กับคุณปรัชญาวิทย์แต่งจันทึกค่ะ
รู้เรื่องรัฐกับปรัชญาวิทย์เกาะติดทุกข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลครับนางสาวจิรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดถึงเรื่องการให้สัญชาติกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่ให้สัญชาติแรงงานต่างด้าวมาแย่งสิทธิ์คนไทยครับผมโดยย้ำนะครับว่าการให้สัญชาติดังกล่าวเนี่ยมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนครับก็คือชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานครับแล้วก็ได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติแล้วก็มีข้อมูลในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไว้แล้วครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ครับไม่ได้เป็นต่างด้าวหน้าใหม่นะครับแต่พวกเขาคือผู้ที่อยู่ในสังคมไทยมานานหลายครอบครัวอยู่กันมารุ่นสู่รุ่นโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายที่แน่นอนครับซึ่งการให้สัญชาติเนี่ยจะเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเดียวกันให้เป็นธรรมแล้วก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับเพราะการมีสถานะที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยลดปัญหาสังคมในระยะยาวได้ครับ
มติคณะรัฐมนตรีบอกแล้วนะคะว่าให้สิทธิ์สำหรับคนชาติพันธุ์ที่มาอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แรงงานต่างด้าวที่มาแย่งสิทธิ์คนไทยไม่เกี่ยวเลยนะคะ และพบกับเรื่องเด่นเป็นกระแสได้ใหม่ในตอนต่อไป จะมีอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เรื่องเด่นเป็นกระแสนะครับเนาะนำมาฝากกันเสมอนะครับกับคุณบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์หัวหน้าฝ่ายข่าวนี่แหละนะครับเนาะ
อื ม
นำเรื่องเล่าที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็นำ TikTok อ่าที่เป็นประโยชน์นะครับมาฝากพี่น้องคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันทาง
อืม
NBT ภาคอีสานนี่แหละนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ
ค่ะ
TikTok ของอ่าครีเอเตอร์ดังๆหลายๆคนอยู่นะครับอืม
แม่นอย่างเช่นผู้ใดค่ะ
โจอีสีเมืองขอนจังสินะ
เออคุณโจอี้ ศรีมังกรก็สามารถติดตามเราได้นะคะ
แมนครับผม
ผู้ใดบ่มักติดตามก็กดติดตามช่อง
กับกดติดตามไว้โลด
แม่น <laughs> กดติดตามไว้โลด เพราะว่าเรา เรามัก โอ้ยมื้ออื่นหวยสิออกแล้วเด้
แมน แมน
คุณโจอี้
มื้อนี้ข้อยสิบอกเลขอยู่ดอก
ติ โอเค ต้องไปกดติดตามช่องเราไว้ค่ะ
<laughs> เบื้องหน้าข้อยนี่ไปตีเป็นเลขรถติเนาะ